สวยจัง เขาอะไรนะ
เขาพนม
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอให้ท่านได้ลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่แปดห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีท่าเร่ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านเข้าจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ขอให้ท่านโปรดสแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนแบบสอบถามไว้ที่โต๊ะคัดกรองครับ
สะพานคลองยันนะครับเป็นหนึ่งในสะพานเหล็กที่อยู่ในเส้นทางนะครับรถไฟสายใต้นะครับเส้นทางสายคีรีรัฐนิคม นะครับตามแผนมันคือเส้นทางรถไฟที่จะสร้างเชื่อมไปจังหวัดพังงาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ้านท่านุ่นนะครับตรงข้ามกับเกาะภูเก็ต นี่นะครับโครงการการก่อสร้างเนี่ยมันได้ยุติลงนะครับแค่เฉพาะสถานีคีรีรัฐนิคม นะครับ ทีนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสะพานจุลจอมเกล้าที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปีที่สุราษฎร์เนี่ยโดนระเบิดทำลายนะครับทำให้มีสะพานบางส่วนเท่านั้นที่ยังใช้การได้นะครับ ก็เลยมีการนำชิ้นส่วนของสะพานที่เหลือตรงนั้นมาก่อสร้างเป็นสะพานแห่งนี้ นะครับซึ่งก็คือสะพานข้ามคลองยันนั่นเอง ถ้าน้ำน้อยกว่านี้สามารถลงไปเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้สวยมาก ปัจจุบันนะครับ เส้นทางรถไฟสายคีรีรัตน์นิคม นะครับ เริ่มต้นจากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพไปสิ้นสุดที่สถานีคีรีรัตน์นิคม ปัจจุบันมีรถไฟวิ่งอยู่เพียงสองขบวนต่อวันเท่านั้น นั่นก็คือเป็นขบวนรถรวมนะครับ ขบวนที่ สี่แปดเก้า แล้วก็ สี่เก้าศูนย์ นะครับ วิ่งจากสุราษฎร์ธานีนะครับ สถานีสุราษฎร์ธานีในอำเภอพุนพิน มาสิ้นสุดที่สถานีคีรีรัตน์นิคมนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นรถวิ่งเข้าไปที่สุราษฎร์ธานี ส่วนช่วงเย็นนะครับ จะเป็นรถไฟวิ่งกลับมาที่คีรีรัตน์นิคม ฉะนั้นในช่วงกลางวันตามปกติแล้วนะครับ จะไม่มีรถไฟวิ่งผ่านในเส้นทางสายนี้เลยนะครับ
อ่าอันนี้ข้างบนจะเป็นโซดาข้างล่างจะเป็นน้ำหวานนะคะ อ่า
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ก็รีบเดินมาดิ
อย่างนั้นไม่รอแล้วไปละ จริงเหรอ
เดี๋ยวซื้อบัตรตรงนี้เลยค่ะ
อืม
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำก่อน ที่ไหนนะครับ ห้องน้ำ
หนึ่งสองสาม โอ้ยเย็น สะใจมาก
ไม่อ่านกับหัวเลย
เย็น
ไปไหมไปกับแม่แตงไปไหม
ดูความใส ดูความใสของน้ำ ยอดเลย สวยมาก เออ โอ้ย เย็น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  อ่า โอเคพอ